เรารู้กันเนอะว่าเขา nerf tier หนึ่งก็คือไม้กรอบกับไม้เบสมันก็เลยเป็นการเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายอะค่ะ
นะครับ ต่อไปเป็นตี๋หิ้วครับ เชิญคารินเลยครับ เป็นตัวแทน สวัสดีครับ เชิญเลย
เรียกว่าก็เออลินจะมาเห็นด้วยกับหลายๆแก๊งที่เขาได้เสนอขึ้นไปแล้วอะค่ะคือลด cooldown ซึ่งถ้าลด cooldown ได้คิดว่าปูนน่าจะออกสู่ตลาดมากกว่านี้ แล้วก็สาเหตุที่มันได้แพงมากค่ะ ช่วงนี้เนื่องจากที่เรารู้กันเนอะว่าเขา nerf tier หนึ่งก็คือไม้กรอบกับไม้เบสมันก็เลยเป็นการเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายอะค่ะ แล้วมันก็ต้องใช้ปูนมากมาก ๆ เลยต่อการขึ้น tier ในหนึ่งครั้ง ช่วงนี้ก็เลยเป็นการที่ปูนดูขาดตลาดมาก แล้วคนก็ไม่ได้จกปูนกันเขาเรียกอะไรอะก่อนหน้านี้ไม่มีตำรวจด้วย แล้วเราก็จกปูนกันไม่ได้ด้วย ก็แบ่งไปตกปลาใช่ไหมคะ ทีนี้มันมีเงินแต่มันไม่มีของออก มันก็เลยอาจจะทำให้ดูแบบเฮ้ยปูนดูขาดเยอะมาก แต่เดี๋ยวพอเวลาผ่านไปเรื่อยๆค่ะ ปูนมันค่อยๆออก เดี๋ยวมันจะค่อยๆลด พอเราเริ่มดัน tier กันเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยลินก็เลยมองว่าลด cooldown ได้ค่ะ แล้วค่อยปรับกลับมาก็ได้ เห็นด้วยกับที่แก๊งก่อนหน้าเขาเสนอไปอะค่ะ ส่วนเรื่องจะไป drop ที่อื่นไหม อันนี้แล้วแต่ทางนายกตัดสินใจได้เลยค่ะ ถ้าถามว่าตอนนี้เดือดไหมเดือดมากจริงๆค่ะ แทบจะตีกันอยู่แล้วนะกองปูนค่ะประมาณนี้ค่ะ ก็เรื่องคงเป็นเสนอเรื่องลด cooldown แล้วกัน
โอเคครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ